คือในช่วงทศวรรษที่ หกสิบ เนี่ยมันมีนักสำรวจไปค้นพบแผ่นหินปูนขนาดใหญ่อยู่ที่เนิน Göbeklitepe ตะวันออกเฉียงใต้ของตุรกี ในตอนนั้นน่ะทีมนักสำรวจไม่ได้ใส่ใจอะไรกับมันเลย เพราะนึกว่ามันเป็นสุสานโบราณสมัยยุคกลาง ทว่าหลังจากนั้นประมาณ สามสิบ ปี ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นักโบราณคดีชาวเยอรมัน Klaus Schmidt ก็ได้ไปอ่านรายงานที่พูดถึงเรื่องแผ่นหินอันนี้เข้า Klaus อ่ะพออ่านเสร็จเขาก็อยากไปดูสถานที่แห่งนี้ด้วยตัวเอง เนื่องจากเขาเองก็เป็นนักโบราณคดีที่กำลังสำรวจบริเวณนั้นอยู่ Klaus พอไปถึงเขาก็รู้ได้ทันทีว่าที่แห่งนี้ไม่ธรรมดา แล้วเขาก็คิดถูก เพราะ Göbeklitepe อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราคิดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์มนุษย์ไปโดยสิ้นเชิงเลยก็ได้ แต่ก่อนอื่นอ่ะเราต้องอธิบายก่อนว่าของที่อยู่ที่ Göbeklitepe มันคืออะไร คือแผ่นหินที่เขาเจอในตอนแรกอ่ะมันเป็นส่วนหนึ่งของเสาขนาดใหญ่รูปตัวทีจำนวนมาก เสาพวกนี้บางอันก็มีการแกะสลักไว้ให้มีรูปคล้ายคน บางอันก็มีแกะสลักเป็นรูปสัตว์ต่างๆ เช่น สิงโต แมงป่อง จิ้งจอก และอีแร้ง เสาพวกนี้สามารถสูงได้ถึง ห้า เมตร และหนักได้ถึง สิบ ตัน เสาพวกนี้จะถูกตั้งอยู่บนแท่น โดยแท่นนี้จะถูกแกะออกมาจากฐานหินที่อยู่ใต้ดิน พอเรามาดูภาพรวมอ่ะ สิ่งปลูกสร้างนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นวิหารที่มีไว้ใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางศาสนาบางอย่าง และหลักฐานอย่างอื่นที่เจอใน Göbeklitepe ก็ดูจะชี้ไปทางนั้นด้วย เช่นเขาเจอเศษซากกระดูกสัตว์จำนวนมาก ซึ่งก็เลยทำให้เป็นไปได้ว่าที่เนี่ยเป็นสถานที่ที่ใช้จัดงานเฉลิมฉลอง หรือทำพิธีกรรมมาก่อน ยังไงก็ตาม Göbeklitepe มีเรื่องไม่ธรรมดาและพีคมากอยู่สองอย่าง คือ หนึ่ง อายุของมัน เพราะ Göbeklitepe อาจจะเก่าแก่ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปี และอย่างที่สองคือมันไม่มีร่องรอยของการอยู่อาศัยโดยรอบเลย ร่องรอยของการทำอาหารก็ไม่มี ร่องรอยของการทิ้งขยะก็ไม่มี ซึ่งนั่นน่ะก็แปลว่า Göbeklitepe ถูกสร้างในช่วงที่มนุษย์ยังล่าสัตว์ เก็บของป่า หรือเป็น hunter gatherer อยู่เลย ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้นักโบราณคดีถึงกับหัวหมุน สมมติฐานที่เกี่ยวข้องกับอารยธรรมมนุษย์ที่ได้รับการยอมรับที่สุดในตอนนั้นน่ะบอกว่าการที่มนุษย์จะสร้างสิ่งปลูกสร้างที่ซับซ้อนและมีศาสนาเหมือนที่เคยเกิดขึ้นที่ Göbeklitepe เนี่ยมนุษย์จำเป็นต้องตั้งถิ่นฐานก่อน คือมีการอยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง มีการเลี้ยงสัตว์ ปลูกพืช เพราะสมมติฐานเนี่ยเชื่อว่าถ้ามนุษย์ไม่มีการกักตุนอาหารจนเหลือเฟือมากๆ การจะทำอะไรยากๆอย่างการสร้างวัดสร้างวิหารก็คงเป็นไปไม่ได้ พอเป็นแบบนี้ Klaus Schmidt ก็เลยคิดสมมติฐานใหม่ขึ้นมาเพื่อตอบโต้เรื่องเนี้ย Klaus บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเพราะการรวมตัวของ Hunter Gatherer เพื่อสร้างศาสนสถานขนาดใหญ่ต่างหากที่ทำให้มนุษย์เริ่มตั้งถิ่นฐาน เพราะยิ่งต้องใช้เวลาแกะเสาหินลากเสาหินเท่าไหร่ ความจำเป็นที่จะต้องตั้งถิ่นฐานเริ่มเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชก็มากขึ้นเท่านั้น Göbeklitepe จึงอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคหินใหม่เลยก็ได้ในความคิดของ Klaus แต่เรื่องมันก็ยังไม่จบ ในปี สองพันสิบสี่อ่ะ Klaus Schmidt เสียชีวิต ซึ่งณตอนนั้นน่ะ Göbeklitepe ยังถูกสำรวจไปได้ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลย คนที่มารับไม้ต่อคือลีแคลร์นักโบราณคดีคน หลังที่ลีเข้ามาสำรวจไม่นาน ลีก็เริ่มตั้งคำถามกับสมมติฐานของ Klaus ลีมองว่าจริงๆอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ว่า Hunter Gatherer มารวมตัวกันก่อน แล้วมนุษย์ค่อยตั้งถิ่นฐาน แต่จริงๆช่วงนั้นน่ะมนุษย์เริ่มตั้งถิ่นฐานแล้ว แค่มนุษย์กลุ่มเนี้ยที่ Göbeklitepe ยังโหยหาอดีตที่เคยเป็นนักล่ามาก่อน และยังไม่อยากทิ้งความเป็นอยู่แบบเดิม แล้วในปี สองพันสิบเจ็ด ก็มีหลักฐานใหม่ๆที่ชี้ว่า จริงๆก็มีการตั้งถิ่นฐานที่ Göbeklitepe นี่หว่า เพราะว่านักโบราณคดีเจาะลงไปลึกมากๆ ลึกจนถึงก้นสุด สิ่งที่พวกเขาค้นพบอ่ะคือร่องรอยของการอยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นกองขยะ เตาไฟ หรือเครื่องมือหิน นอกจากนี้ตรงยอดเขาก็พบบ่อน้ำขนาดใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรอยู่ ซึ่งน่าจะขุดเอาไว้รองน้ำฝน ยิ่งเป็นหลักฐานของการตั้งถิ่นฐานเข้าไปอีก ตอนแรก Klaus คิดว่าเสารูปนักล่าต่างๆ เป็นหลักฐานว่าคนพวกนี้เป็น Hunter Gatherer อยู่ แต่ลีกลับมองว่าเขาลงหลักปักฐานแล้ว ไอ้รูปสัตว์นักล่าอาจจะเป็นการหวนรำลึกถึงชีวิตนักล่า ผ่านศาสนาและการสร้างอัตลักษณ์ร่วมของชุมชนนี้เท่านั้นเอง ยังไงก็ตามทั้งหมดเนี่ยก็เป็นแค่สมมติฐานนะนะ ตอนนี้การสำรวจเพิ่งทำไปได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อาจจะมีหลักฐานใหม่ๆที่ทำให้นักโบราณคดีต้องคิดสมมติฐานใหม่ขึ้นมาก็ได้ แต่เท่าที่เรารู้ตอนนี้ช่วงเปลี่ยนผ่านจากการที่มนุษย์เป็นนักล่ามาตั้งถิ่นฐาน อาจจะไม่ได้ฉับไวหรือมีเส้นแบ่งชัดเจน แต่มันอาจจะเป็น process ที่ใช้เวลาเป็นร้อยเป็นพันปี ไม่ใช่ว่าพอมีคนปลูกพืชได้แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเลย ในช่วงเปลี่ยนผ่านนั้นน่ะอาจจะมีทั้งคนที่ยอมรับและคนที่พยายามขัดขืนความเปลี่ยนแปลง เอาล่ะก่อนจากกัน ตอนนี้พูดมีรายการใหม่แล้วนะ คือพูดกันเองพอดแคสต์ซึ่งเป็นพอดแคสต์ Exclusive สำหรับ Member และ Supporter พอดแคสต์เนี้ยจะต่างจากพอดแคสต์ทั่วไปตรงที่ว่าไม่มีแขกรับเชิญ แต่เราจะพูดกันเองในเรื่องที่เรากำลังสนใจอยู่ในตอนนั้น ถ้าใครอยากฟังพูดกันเองพอดแคสต์หรืออยากสนับสนุนพูดก็มาเป็น member กับ Supporter ได้นะ